เขาบอกเขาอันนี้แล้ว จะไปใส่อยู่ ว่าเอาออกเบิด เขาบ่ได้ใส่เขาเขาเขาเปิดแล้ว ว่าหันเขาหามกันเปิดฟัง ทำได้คือถอนอย่างเดียว บ่ได้เปิดถอน ยังว่าผู้ใดว่าอันไหนกรอบ มันว่าโอ้ยกรอบกรอบมันกรอบโอ้ยกรอบกินบ่ได้เลย
ต่อไปเชิญเชิญนายอำเภอ
กรอบเป็นแสนเลย
ในลำดับต่อไปนะคะก็จะได้ขอเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะได้ขึ้นมาร่วม ในพิธีโปรยดอกไม้ขอพรนะคะ ครั้งละสิบท่านนะคะในรอบแรกนะคะขอเรียนเชิญ ท่านพิรศักดิ์สนั่นเครื่องนะคะท่านนายอำเภอวังหินท่านทิติวัฒน์บุญคงท่านกำนันสนองวิจารณ์ท่านดรวุฒิเดชทองพูนท่านปลัดเตชินวรวงศ์นะคะ ท่านผอ.นาวินดวนใหญ่ท่านผอ.จักรินบุญอเนกนะคะแล้วก็ท่านสนองทรัพย์บุญคงค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ ในช่วงพิธีหลังจากเราได้ทำบุญเสร็จเรียบร้อยนะครับอัญเชิญพระพุทธรูปแล้ว ก็เป็นการโปรย
ค่ะ
ใครใครอยู่บ่ฟ้อนด้น
ดอกไม้เพื่อแสดงนอบน้อมแด่
ฮะ
ใครอยู่บ่
พระผู้
เออ
ฟ้อนด้น
อีกสองท่าน
แล้วมันสีผิด
พระพุทธเจ้า
นะคะขอเรียนเชิญ
นะนะ กะกำลังงามๆพอดี
ท่านรองผู้อำนวยการสุพรพรหมคุณแล้วก็คุณครู
อ่า ตอนแรกนะพออ้อแล้วก็ เล่นตรงนั้นเวลา
บุญยรัตน์สมานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
ครับเพื่อโปรยดอกไม้นะครับ
วิ ค่ะ
ในฝ่าพุทธบาทนะครับ เป็นการแสดงนะครับถึงความชัยชนะอันเป็นมงคล
อืมเรียนเชิญ
นะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของ ทุกท่านนะครับ
ค่ะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ กับท่านนายอำเภอก่อนนะคะในรอบแรกนะคะ ค่ะ
สวยงาม
อ่า อ่า
ค่ะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ชุดต่อ
ครับผมก็หยิบโปรยดอกไม้นะครับ
มีแต่คนสวยๆรำก็สวยนะคะ
เพื่อแสดงถึงความ เคารพนอบน้อมนะครับ หลังจากที่ ได้รำอวยพรนะครับรำให้ให้พรนะครับรำขอพรพูดง่ายๆนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล
คุณ ขอเรียนเชิญคุณครูพิสารศรีบุญเรืองด้วยนะคะ ยังไม่ครบสิทธิ์นะคะขอเรียนเชิญค่ะ คุณครูคทาสิทธิ์รัตนานะคะคุณครูโชคชัยบุญปัญญา ค่ะคุณครูอภิสิทธิ์แก้วสมุทรค่ะคุณครูมนชัยใสกระจ่างค่ะ คุณครู นายนาอ่อนศรีค่ะขอเรียนเชิญนะคะ
คุณครูสุกัญญานะครับ
คุณครูสุกัญญาวิถีค่ะคุณครูกนกวรรณบุญเชิญคุณครูอัญชรี
ครูปกกา เอาตรงๆคุณครูทุกท่านเลยครับ
บัวแก้วนะคะ คุณครูรัตนาแท่งทองนะคะ
คุณครูทุกท่านเลยครับคุณครูทุกท่าน
คุณครูฟางนะคะคุณครูฟางขอเรียนเชิญนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
เรียนเชิญคุณครูทุกท่านเลยครับผม เราได้แสดงพุทธชยันโตนะครับแห่งชัยชนะหลังจากเราได้ร่วมบุญ ร่วม สร้างประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับจนเกิดประสบผลสำเร็จก็เรียกว่าชยันโตนะครับ ร่วมฉลองนะครับเพื่อ
สุวัฒน์มนูนะคะคณะกรรมการสถานศึกษาท่านก็ได้ให้เกียรติ
วิดีโอลง YouTube ก่อน <laughs> เป็นยังไงบ้างคะอาหารวันนี้
ร่วมงานด้วยนะคะขอเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะ
อืม ค่ะไม่ได้ชิมน่าจะอร่อยอยู่
นักเรียนด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะร่วมถ่ายรูปด้านหน้านะคะทุกคน
ค่ะ พี่